รองศาสตราจารย์ดร.วีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน Maejo Open Farm 2021 Online ซึ่งเป็นการเปิดฟาร์มมหาวิทยาลัยแม่โจ้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศออนไลน์ ท่องเที่ยววิถีใหม่ New Normal พักผ่อนหย่อนใจ ให้ความรู้ในบรรยากาศสไตล์ฟาร์ม พบกับ 8 ฐานการเรียนรู้ไฮไลท์ระหว่างวันที่ 14 ถึง 17 มกราคม 2564 ณ ฟาร์มมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้มีการถ่ายทอดไลฟ์ผ่านทาง Facebook Maejo University พร้อมทั้งได้ให้สิทธิ์รับโควต้าพิเศษสำหรับนักเรียนที่สมัครผ่านการลงทะเบียนเที่ยวชมงานออนไลน์ทาง www.openfarm.mju.ac.th รองศาสตราจารย์ดร.วีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้กล่าวว่า มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นสถาบันการศึกษาที่มีรากฐานทางการเกษตรเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของไทย มีอายุมากกว่า 85 ปี ได้สะสมองค์ความรู้มากมาย ที่พร้อมจะถ่ายทอดสู่สังคมในรูปแบบต่างๆ ซึ่งการเปิดฟาร์มมหาวิทยาลัยแม่โจ้หรือว่า Maejo Open Farm 2021 Online ในวันนี้ จึงเป็นมิติใหม่ของมหาวิทยาลัยที่ได้เผยแพร่กิจกรรมเด่นในรูปแบบออนไลน์